เกินมาสัก80แต่ยังไม่มีช่องว่างผมก็แนะนำว่าออกมาเลย
ถ้าไม่ช่องว่างอันตราย
แต่ถ้ามีช่องว่างผมไม่แนะนำให้ออกเลย
มันจะไหล
อ่ะแต่ slow ลงไปให้เลยลงไปแต่จะดูกรณีที่มันเลยลงไป
กรณีที่เราอยู่ไม่ตรงชั้นมัน
อันนี้จะไม่ตรง
อันนี้คือไม่ตรงชั้น
ที่ไม่ตรงข้างล่างนี่ไม่ตรงข้างบน
อันนี้ เราก็ต้องลงไป
แต่สมมติอันนี้ไม่ถึงล่าง
เสียเวลา
เราเห็นปิดจะไม่ต้องเปิดแต่ปิดก่อน เราเห็นเหล็กแต่เหล็กแต่เห็นข้างล่างข้างบนมืด อันนี้เปิดมามันก็จะปลอดภัยหน่อย เพราะตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไม่ลงแน่
มันมืดตรงนี้ แต่ตรงนี้มันยังมีก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้ามองไปแล้วมืดหมดเลยอย่าไปเปิดอันตราย
แล้วถ้าอันนี้เราสามารถช่วยลูกค้าได้ไหม
อันนี้มันก็จะเหมือนกันครับ กรณีนี้ถ้ามันสูงมากเกินไปผมก็ไม่แนะนำ
ขึ้นไม่ได้
เพราะมันก็จะมีช่องว่างระหว่างข้างล่าง
สูงไหมเนี่ยนี่นะ
มันมีช่องว่างข้างล่างผมไม่แนะนำ
นี่ หัวเลยนะ
นิดเลยดิพี่
นิดนิด
ข้างล่างตกไปเลย
กรณีเนี้ยถ้าใช้บันไดอะได้อยู่พูดถึง
ไม่ผมไม่แนะนำให้ใช้บันได
ถ้าสูงขึ้นหน่อย
ไม่ครับผมไม่แนะนำให้ใช้บันไดลงไปเลยนะครับ ถ้ามันสูงขนาดเนี้ยเรียกผมเลย
กรณีเขาเรียกผู้
อาจจะเปิดประตูทิ้งไว้อย่างนี้ เพื่อว่าถ่ายเทคุยกับลูกค้าให้เขาสบายใจ
ให้ลูก
อาจจะเปิดทิ้งไว้แต่
แล้วมันก็จะไม่ไหลลงเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่หรอก
ให้
ถ้าเราจะเปิดประตูเราต้อง off ไฟก่อนนะครับ
เอาไฟข้างบน
อ๋อ คือช่างต้องไป off ไฟให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ off ไฟก่อน
อีเมอร์ก่อนแล้วอีมอนทิ้งไว้เลย
ก่อนจะเปิดประตูแนะนำให้ off ไฟก่อน มันจะได้ไม่ไหลชัวร์
คือ
อันนี้คือหัวลิฟต์ใช่ไหม
อันนี้คือหัวลิฟต์
หัวลิฟต์
คือบนหลังคาครับ
ไม่น่ากลัวเท่ามันอยู่เรามองไม่เห็นข้างล่างเลย
ใช่ครับ อันนี้คือกรณีที่มันอยู่ต่ำเรามันยังเปิดมายังชิวๆแต่ถ้ามันไปอยู่ข้างบนแล้วเราเปิดไม่เจออะไรเลยนี่ครับวูบเลย บางคนอาจจะมองไปปุ๊บแล้ววูบ
ก็คือพูดง่ายเลยคือไม่
ไม่
แนะนำให้ใช้ให้เอาบันไดมาช่วยลูกค้าเลย
ใช่
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่ามาใช้บันได
ทุกกรณี
ใช่
ถ้ามันสูงมากๆครับไม่ใช่ว่าสักถ้า60โอเค
แต่ถ้าเท่าเปรียบเรา
สบาย
ใจเย็นแล้วพาออกได้
เต้ยลองขึ้นมาอีกหน่อยก็ไม่
ช่องว่างมันกว้าง
ไม่ต้องถึงเสมอ
ก้าวได้เขาก้าว